1
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำรูบิกเป็นรูปนี้นะครับ
เขาเรียกว่าอะไร
คิ้วดิคิ้วดิคิ้ว
อันดับแรก
ที่แตกเลยนะ โอ้ก็ นี่หลัก ตัด แล้วก็ วาง แล้วก็กดลง นี่ครับได้แล้ว
ไหนครับขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่ครับ
พลิกทุกด้าน ทำจากไหนจากไหน
ทำจาก YouTube
YouTube แล้วมีสูตรพ่อจดให้ นี่พ่อจดให้ให้ดูสูตร
ครับ
<laughs> ลมพัดลมเฉยเลย
เดี๋ยวทำกับมาแป๊บนะ